โอเค สวัสดีนะคะ ก็อันนี้เป็นคลิปที่ 2 นะคะ หลังจากที่ เราได้ไปเปิดพอร์ตกันมาแล้วนะคะ หลังจากที่คลิปที่ 1 บอกว่าให้ไปเปิดพอร์ตการลงทุน หลังจากนั้นไปลงโปรแกรม Streaming และไปลงดาวน์โหลด e-finance นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อไปเลยว่าเราจะ พอเราลงโปรแกรม Streaming เรียบร้อยแล้ว เราใส่รหัสแล้ว ทีนี้การใช้งาน Streaming เบื้องต้นเป็นยังไง ก็มาต่อกันคลิปนี้เลยนะคะ คลิปที่ 2 การใช้งานก็คือก่อนอื่นเนี่ยเรา เข้าไปดาวน์โหลดใช่ไหมดาวน์โหลดจาก App Store นะ หรือถ้าเกิดว่าใครใช้ Android ก็ Play Store ก็ไปคีย์คำว่า Streaming ตรงนี้นะคะ พอเราเข้าไปโหลดแอปนี้นะคะ ก็จะได้หน้าจอแบบนี้ขึ้นมาในมือถือนะ ในมือถือก็จะได้หน้าจอแบบนี้ขึ้นมา ตรงนี้เราก็คีย์ชื่อโบรกเกอร์ที่เราไปสมัครนะคะ และตรงนี้ก็คือ username ที่เราได้มา และเขาก็จะให้ password ตรงนี้เรามานะคะ พอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ล็อกอินเข้าไปเลยนะ หน้าจอเป็นแบบนี้นะ หน้าจอเป็นแบบนี้ พอล็อกอินเข้าไปปุ๊บ ก็คือเราก็จะเข้ามาเป็นหน้าจอตรงนี้ทันทีนะคะ หน้าจอ Streaming นะ หน้าจอ Streaming สำหรับการซื้อและขายหุ้นนะ ถ้าเกิดว่าณตอนนี้เราเพิ่งลงโปรแกรม เราอย่าเพิ่ง ซื้อเพิ่งขาย เพราะเราต้องเอาเงินเข้าก่อนนะ เราเปิดออกมา เราเปิดพอร์ตมาเนี่ย เราเอามาดูเบื้องต้นก่อนก็ได้ว่า อ๋อ อันนี้คือหน้าจอ Streaming นะ เดี๋ยวเราดูว่า ตรงนี้ใช้งานยังไง ตรงนี้ใช้งานยังไงก่อน แล้วค่อยเอาเงินเข้าพอร์ต แล้วค่อยซื้อขายจริงก็ได้ เพราะว่าอันนี้เป็นเบื้องต้นเลยนะคะ แต่สำหรับคนที่ล็อกอินโดยผ่าน PC ก็คือคอมพิวเตอร์นะ ก็คือเข้าไปหาเครื่องหมายที่เหมือนสี่เหลี่ยมตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็คือ ดาวน์โหลด กดคลิกเข้าไปเลยว่า Streaming ตรงนี้ พอโหลดปุ๊บ อันนี้ก็คือหน้าจอของ Streaming ที่บน PC ก็คือบนคอมพิวเตอร์ หน้าจอจะไม่เหมือนกับใน Streaming บนมือถือนะคะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลย แต่สมมุติว่าเรา sign in ในมือถืออยู่ด้วยรหัสเดียวกัน เราไม่สามารถที่จะ sign in พร้อมกันใน PC ได้ เพราะว่ามันคือรหัสเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเรา sign in ในมือถืออยู่ เอ้ย อยากมาดูใหญ่ๆใน PC sign in ในนี้ปุ๊บ ในมือถือก็จะหลุดทันทีนะคะ ก็ต้องเลือกเอา แต่เราก็ลงไว้ทั้งมือถือ ลงไว้ทั้ง PC ไว้ จะได้สะดวกรวดเร็วนะ ทีนี้ บน PC เนี่ยมันก็จะใหญ่นะ มันจะใหญ่ มันก็จะเห็นอะไรเยอะแยะกว่านะ มันก็จะดูได้เยอะอ่ะ มันก็จะกว้าง นะคะ แต่ในมือถือมันก็สะดวกนะคะ ก็ลงไว้ทั้ง 2 อันนะคะ ในเมนูของสตรีมมิ่งเนี่ยมีอะไรบ้าง โอเค ก็จะแสดงข้อมูลภาพรวมแบบเรียลไทม์เลยนะ ตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยเนี่ยจะทำการเปิดซื้อขายเนี่ยโดยเฉลี่ยก็คือสุ่มเปิดก็คือก่อนประมาณ 10 โมงเช้านะคะ อาจจะแบบ9โมง55 9โมง56 อันนี้เขาเรียกว่าสุ่มเปิดนะ แล้วก็ ปิดตลาดช่วงเช้าก็คือปิดตอนเที่ยงครึ่ง ปิดเป๊ะเลย เที่ยงครึ่งนี่ปิดเป๊ะเลย ไม่มีสุ่มปิดนะ อันนี้ period ช่วงเช้า พออันนี้ก็พักเสร็จปุ๊บ บ่าย 2มาอีกแล้วก็คือ pre open รอบเช้าเนี่ยจะ pre open คือ9โมงครึ่งแต่ตอนรอบบ่ายเนี่ยจะ pre open คือบ่าย 2แต่จะทำการเปิดจริงๆ เปิดซื้อขายจริงๆ ก็คือเวลา 14.30 นะคะ ก็คือบ่าย2โมงครึ่งนั่นเองนะ แล้วก็เทรดไปอีกประมาณ 2 ชั่วโมง ก็คือตลาดก็จะปิด เวลา 16.30 น.นะ ตลาดปิดแต่จะไม่ปิดทีเดียว เราจะเรียกว่าทำการ pre close อีกนะ ช่วงเช้าเราเรียกว่า pre open ช่วงปิดตลาด4โมงครึ่งเราเรียกว่า pre close นะคะ จะสุ่มปิดเหมือนเดิมก็คือจะปิดประมาณ 16.33 34 35 แล้วแต่เขาสุ่มปิดเหมือนกันนะคะ ก็จะมีแต่สุ่มเปิดกับสุ่มปิดนะคะ แล้วตอนปิด ตอนเที่ยงครึ่งนี่ปิดเป๊ะเลย เที่ยงครึ่งปิดเป๊ะเลยนะคะ อันนี้ ในส่วนของ อันนี้เมื่อกี้คือเวลาเทรดนะ แต่ในส่วนของหน้าจอสตรีมมิ่งก็คือ หน้าจอนี้บอกอะไรบ้างก็คือบอกว่าดัชนีตลาดเป็นยังไง มี bid offer เดี๋ยวค่อยเรียนกันอีกทีหนึ่งนะคะ มีข้อมูลอะไร มี ticker ticker ก็คือซื้อขายซื้อขายซื้อขายก็คือออเดอร์ แล้วก็มี volume by price มี intraday chart แล้วก็มีข่าว อันนี้คือหน้าจอรวม อ่ะ เรามาดูกันว่าในหน้าจอของ streaming เนี่ย ไอ้ที่มันใหญ่ๆอย่างเงี้ย ใหญ่ๆอย่างเงี้ย เนี่ยนะ ใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันโดยฟังก์ชันของ streaming เนี่ย มันมีอะไรบ้าง อันแรกอ่ะ อันนี้เป็นคำอธิบายโดยทั่วไปนะคะ ก็คือเอามาขยายให้ฟังว่า ส่วนที่1เนี่ย ส่วนที่ 1เขาเรียกว่าแถบเมนู เนี่ย แถบเมนู อันนี้ละเอียดเลยนะว่าเป็น VB1 เป็นพื้นฐานนะคะ แถบเมนู ส่วนที่ 2 ก็คือ set index นะ set index ก็คือณล่าสุดเนี้ยตลาดหลักทรัพย์ เซ็ตของเราเนี่ยปิดที่ 1566.34 ก็คือล่าสุดนี้เลย ล่าสุดนี้เลยที่ทำการอัดคลิปนะวันที่ 10 เมษายนนะคะ ก็คือตลาดปิด 66.34 นี่เป็นภาพแล้วก็ราคาเปลี่ยนแปลงก็คือบวก 7.51 จุดนะคะ อันนี้มีราคา High Low ของมูลค่าด้วยก็คือว่า อ๋อ เมื่อวันศุกร์นะ ตลาดเนี่ยทำการบวกขึ้นไปถึง 13.30 จุด แล้วก็ขึ้นไปแตะที่ 1572.13 แล้วทำ low อยู่ตรงไหน ก็คือทำ low ที่ 1561.76 บวก 2.93 แปลว่าเมื่อวันศุกร์ที่และวันศุกร์ที่ 9 เนาะวันศุกร์ที่ 9 ก็คือตลาดหลักทรัพย์อยู่ในโซนบวกทั้งวันเลย range ของการวิ่งก็คือช่วง 2 บวก 2 ถึงบวก 13 แต่ทั้งวันคือบวกนะคะ อันนี้ก็คือจะแสดงในแถบที่ 2 ของเมนูสตรีมมิ่งอันนี้ ส่วนที่ 3 ก็คือบอกวันที่เวลานะสถานะการทำงานของระบบนะคะ นี่ไงก็คือล่าสุดที่เปิดโปรแกรมตอนนี้ก็คือวันเสาร์นะวันที่ 10 เมษาเวลา 11 ทุ่ม 38 นาทีนะคะ อันนี้ก็คือบอกรหัสบอกส่วนที่ 3 ส่วนที่ 4 ก็คือปุ่ม Favorite นะมันจะบอก real time ของหุ้นที่เราสนใจว่า เอ้ย ใน Favorite เนี่ยเขาจะมีให้ทั้งหมด 5 Favorite เราจะเลือกตรงนี้เอาตัวไหนมาไว้ก็ได้ หรือแม้กระทั่งว่าเราจะเลือกเป็น Top Gainer ขึ้นมาดูก็ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัว Top Gainer ของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่ามีตัวไหนซื้อขายสูงสุด เราก็มาดูได้ว่า อ๋อวันนี้พวกนี้ซื้อขายสูงสุดนะ ก็จะโชว์ในส่วนที่ 4 ในหน้าจอของ Streaming นะคะ ส่วนที่ 5 คืออะไร ส่วนที่ 5 ก็คือรายละเอียดของข้อมูลตัวที่เราสนใจเนี่ย อย่างเช่นตัวนี้ โอ๊ย เราคีย์เลย เราอยากรู้ว่าเฮ้ยตัวนี้มัน bid offer เป็นยังไง เราก็คีย์ข้อมูลเข้าไป เราก็คีย์เข้าไปว่า อ๋อ ตัวนี้ชื่อหุ้นวิภา ก็คือโรงพยาบาลนะ โรงพยาบาลวิภาวดี เราคีย์เข้าไปปุ๊บ ก็จะอยู่ในส่วนที่ 5 ก็จะแสดงข้อมูลของหุ้นตัวนี้ทั้งแถวเลยนะ ข้อมูลของหุ้นตัวนี้ทั้งแถวเลยว่าเป็นยังไงนี่ high low ของหุ้นตัวนี้เท่าไหร่ ceiling floor ของหุ้นตัวนี้เป็นยังไง average อยู่ตรงไหน และราคาปิดอยู่ที่เท่าไหร่ ก็แสดงอยู่ในแถบที่ 5 ส่วนที่ 5 ส่วนที่ 6 คืออะไร ส่วนที่ 6 ก็คือ bid offer นะ พอเราทุกอย่างที่เราคีย์ในนี้ มันจะแสดงออกของหุ้นตัวนั้นๆว่า ณ ตัวนี้มี bid bid ก็คือราคาซื้อ ตั้งซื้อ offer ก็คือขายนึกออกไหมถ้าเราอยากได้ของเลยนะ เราก็ต้องซื้อที่ offer นะ ก็คือฝั่งขวานั่นเอง แต่ถ้าเราอยากขายขายเลย ก็แปลว่าเราต้องโยนไปทางซ้ายก็คือฝั่ง bid อันนี้เดี๋ยวเรียนละเอียดอีกทีนึงในเรื่องของ bid offer นะคะ แต่ให้รู้ก่อนว่า อ๋อ มันดูตรงนี้ ถ้าจะซื้อสั่งฝั่งนี้ ขายขายฝั่งนี้ bid เสนอซื้อ offer เสนอขายนะคะ คนเสนอขายมาต้องวางฝั่งขวาคือฝั่ง offer แต่ถ้าเราจะซื้อก็ต้องไปซื้อฝั่งขวาก็คือมีคนขายเลยนะคะ bid และ offer ส่วนที่ 7 คืออะไร ส่วนที่ 7 ก็คือ trigger คำว่า trigger เนี่ยก็คือเหมือนกับว่า ถ้ามีคนซื้อ 2.10 เนี่ย มีคนซื้อ 2.10 1,000 หุ้น มันก็คีย์ตรงนี้เป็นขึ้นโชว์ตรงนี้ได้เลยว่า 16.29.58 มีคนซื้อ 2.10 1,000 หุ้น พอ 12.29.58 อีก มีคนซื้ออีก 28,800 อันนี้ก็คือจะโชว์ในแสดงส่วนของที่ 7 ก็คือส่วนของ trigger นะคะ ก็คือการแสดงการซื้อขายกราฟ มีกราฟบอกด้วยเห็นไหม มีกราฟเล็กๆ ตรงนี้บอกด้วยอันแน่นะคะ และส่วนที่ 8 ก็คือแสดงข้อมูลปริมาณการซื้อขายที่ถูกจับคู่ระหว่างราคาต่างๆ ระหว่างวัน อันนี้ส่วนที่ 8 ตรงนี้นะคะ <coughs> buy sell นะ และส่วนที่ 9 อันนี้ก็คือ trigger ทั้งหมดเลยของ real time มันจะวิ่งทั้งตลาดเลยนะ ก็วิ่งหมดเลยตรงนี้นะจะตุ๊ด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 มันจะวิ่งไปเร็วมากวันตลาดเปิด และส่วนที่ 10 ก็คือคำสั่ง เวลาเราอยากซื้อจะซื้อก็ buy จะขายก็ sell นะ ใส่ชื่อหุ้นนะ จะซื้อก็ต้องใส่ชื่อหุ้น ใส่จำนวนหุ้นตรง volume และใส่ราคา แล้วก็ใส่ PIN ตรงนี้ เราเรียกว่า PIN ซื้อขายนะ จะเป็นคนละ PIN กับ PIN ที่เข้าในโปรแกรมสตรีมมิ่งนะคะ อันนี้เราเรียกว่า PIN ซื้อขาย จะเป็นรหัส6ตัวนะคะเขาให้ทางโบรกเขาจะให้เราตั้งเองเป็นรหัส 6 ตัว พอเราได้คีย์เสร็จปุ๊บ เราก็กดคำสั่ง buy ตรงนี้นะ buy sell buy sell ฝึกดูตรงนี้ให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนของง่ายๆสั้นๆของโปรแกรมสตรีมมิ่งลองฝึกใช้ดูก่อนให้คุ้นชินนะ พอเราใส่เงินเข้าไปในพอร์ตก็จะเข้ามาในตัวเลขตรงนี้นะ เข้ามาในตัวเลขว่าเฮ้ย เท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วซื้อขายอีกได้เท่าไหร่ ตรงนี้จะบอกทั้งหมดเลยนะคะ และตรงนี้ก็คือคลิปที่ 2 ของการใช้สตรีมมิ่งเบื้องต้นนะคะ โหลดเข้าไปก่อนเลย โหลดเข้าไปก่อนเลย แล้วก็ลองฝึกใช้ว่าฝึกคีย์ซื้อนะ ซื้อตรงนี้ใส่จำนวนหุ้นว่าเราจะซื้อเท่าไหร่นะ แล้วก็ใส่ราคาอ่ะสมมุติตรงนี้อ่ะจะซื้อวิภาใส่ชื่อวิภา ซื้อกี่หุ้นอ่ะ1,000หุ้นก็ใส่ 1,000 จำนวนราคาก็ตรงนี้ถ้าเราจะซื้อเลยทันที ก็ต้องคีย์ 2.10 ตรงนี้นะ แล้วก็ใส่รหัส ใส่รหัสเสร็จปุ๊บ กด buy ต้องดูด้วยนะว่าเรามีเงินใส่เงินไว้หรือยังนะ ถ้าตรงนี้ยังไม่มีเงินใส่ก็ยังซื้อไม่ได้ แต่ เราฝึกดูก่อนได้นะ ถ้าสมมติเราซื้อเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราเข้าไปตรงนี้เพื่อไปดู portfolio ของเราว่า เอ้ย ที่เราซื้อเมื่อกี้ เงินมัน หุ้นมันเข้ามาหรือยังนะ หุ้นมันเข้ามาหรือยังนะ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ กดขายก็ได้เมื่อกำไรวางแผน อันนี้ต้องไปเรียนเรื่องการวางแผนอีกทีหนึ่งนะ อันนี้เรื่องโปรแกรมก่อนในเรื่องโปรแกรมก่อน กดซื้อกดขายใส่จำนวนเหมือนเดิม ใส่ราคา แล้วก็คีย์รหัส แล้วก็กด sell นะ เงินก็สมมติ พอเราได้กำไรเรียบร้อย เงินก็กลับเข้าไปสู่ในพอร์ตเรานะ เข้าไปอยู่ในพอร์ตเรา จากสมมุติว่าเราใส่ไว้100,000แล้วเราเมื่อกี้เรากำไร 3,000 เงินก็จะเข้าไป 3,000 เข้าไปอยู่ในพอร์ตทันทีนะคะ อันนี้เราเรียกว่าโปรแกรมสตรีมมิ่งเพื่อเอาไว้ซื้อและเอาไว้ขายหุ้นที่เราสนใจนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของ คนที่เริ่มต้นจากศูนย์ที่เปิดพอร์ตการลงทุนเรียบร้อยแล้ว แล้วมาใช้งานสตรีมมิ่งกันแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเป็นเรื่องของ e-finance โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ